นั่นรอบแผ่นบ่
ล่องคุแคน ขณะนี้เราออกมาที่โลนก่อเตี้ย ไปที่บึงกาฬ ไอ้ที่มีสภาพอย่างนี้ก็เนื่องจาก ต้อง ปรับสภาพกับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสภาพบริเวณตรงนี้นั้น ค่อนข้างจะมีลมแรง เราจะเห็นว่าต้นไม้นั้น จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่เล็กๆเพื่อเป็นการ บดบัง หรือหลบ ลม บริเวณ บริเวณบึงกาฬนั้นจะมี ลิ้นมังกรค่อนข้างจะสมบูรณ์ บริเวณบึงกาฬนั้นจะมีดอกหญ้าข้าวก่ำเปาะภู และก็ลิ้นมังกรค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ อ๋อไอ้ไอ้ตรงนี้เขาเขาเอิ้นบึงบึงกาฬน้อย
ครับ
มันเป็นปลาเป็นน้ำซับตลอดเลยวะ
ครับผม
แล้วอันนั้นเด้ไอ้บึงกาฬใหญ่เด้
บึงกาฬใหญ่อยู่ด้านนั้นครับ
บึงกาฬใหญ่อยู่ทาง
ไปทางไปทางลาดห้วยขุนบวงครับ
ทิศ ลาดคุณบวงอ๋อโอเค
ไปทางนี้ไปทางนั้นลงมานะ
เออเออ เออทางทางเลี้ยวไปนั่นนะ
เออ เนี่ยกำอันขวานะ
เออ
เอออันนี้
ใช่
อืมแม่นเพราะว่ารถยาวอยู่พุ่นนะ
ใช่
นี่มาสิ
รถยาวอยู่พุ่นรถยาวจะเอาบึงกาฬใหญ่พุ่น
เออมาสังเกตมึง มึงเจ้าแม่นแม่น
ไปเที่ยวไปเลย
บักผลไงนะ ต้องตัวน้อยไปนะ
แบบนี้ดุดเดี๋ยวนั้นบ่
ได้ครับ เวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เขาเห็นต้นยัง
ต้นเนี่ยลุงอัน ลุงอันเด้
ครับ
มัน เงาน้ำทิพย์บ่
เออ แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
บ่แม่นว่า
เนี่ยอันบักปุ่มๆอยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อืม
เงาน้ำทิพย์เนี่ย เงาน้ำทิพย์จะได้ไหม กินแล้วซักนะ
กินแล้วซัก
จาก
เราได้เดินมาถึงหอมช้าง ซึ่งเป็นชื่อซ้ำกับ ทาง ขึ้น ของนักท่องเที่ยว อ๋อ ไอ้หอมช้างนี่มันช้างด้านไหนด้านไหน
ด้านข้างข้างล่างขึ้นมาครับ
ข้างล่างจากไอ้
โครงการครับ
โครงการ
ครับผม
โครงการขึ้นมาจะขึ้นมาทางนี้
ครับ
ถ้าขึ้นทางเลยวังไส้เดี๋ย
ขึ้นทางเลยบางไทรจะอ้อมไปทางนั้นก็ได้ครับ
จะอ้อมไปทางเลยน้อยพุ่นบ่คุณเลย
ครับทาง ทางภูขวางก็ได้ครับอ้อมไปข้างภูยงภูด้านนั้นครับ
ภูข่วง โอ้ด้านพุ้นแต่ว่าถ้าเป็นช้างแถว ห้วยแบงแถวน้ำจันหรือ
ครับ
แถวไอโครงการอาหารช้างนี่มันจะขึ้นทางนี้
ครับ
มันจะขึ้นในตรงตรงผ้าเนี่ยยัง
ผา ผาย้อยไฮครับ
ผ้าย้อยไฮ
ครับ
มันอยู่ระหว่างตรงไหน
บันไดสามขั้นครับ
บันไดสามขั้นระหว่างผ้าอย่างระหว่างผ้าลุงอรุณหรือผ้า
ระหว่างผารุ่งอรุณครับ
กับผ้ากบบ่
ครับ
อ๋อเขาเอิ้นบันไดสามขั้นเนาะแบบนั้นนะ
ครับครับ
พอสร้างมาจากพุ้นแล้วก็สิไปทางนี้
ครับ
ขึ้นไปทางนี้
ครับ
แล้วว่าหน้าแล้งสิไปคุณเลยพุ้น
ครับ
คุณเลยมันสิผ่าน ผ่านไอ้
อ้อมไป
บึงกาฬ
ครับ
บึงกาฬแล้วก็ไปบึงกาฬใหญ่
ครับ
แล้วก็ลงคุณเลยเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็นทางเลยวังไส ทางอาเลยวังไสเลยเตาตาด มันสิอ้อมขึ้นภูควงเลยป่ะ
ครับ
ภูควงแล้วก็ไปลง ไปลงได้
ลงทางด้าน แต่ส่วนมากมันจะลงบ่ได้นะครับถ้าถ้าลงไปทาง
อ่า
ลงหมู่บ้านลงบ่ได้ครับ
ลงบ่ได้
ครับมันจะอ้อมมาทางที่ละทางโครงการที่คือเก่าครับ
โครงการกัน
ครับ
มาภูควงแล้วก็เข้ามาบึงกาฬเพียบึงบึงกาฬเนาะ
ครับ ครับ
โอเคโอเค
มันจะออก
นี่สิเป็นเส้นทางของช้างเนาะ
ครับ
มันสิไป ขึ้นทางหอมช้างนั้น
ครับ
ไปบึงกาฬ
ออกบึงกาฬน้อยเลยครับ
บึงกาฬน้อย โอ้เขาจะเห็น ที่เราเดินจากหอมช้างลงมานั้นเราจะเห็นไม้แปลก ด้านล่างนั้นจะเป็นสีม่วง แต่ด้านบนนั้นจะเป็นสีเขียว ไม้พันธุ์นี้เราเจอที่ภูหลวง
ลักษณะใบคือใบขิงนะครับ
กินได้บ่นะ
บ่เคยกินครับ
รูปลักษณะเหมือนพญาหงส์ ที่กำลังยืนชูคออยู่ ต้นคล้ายๆต้นขิง อาจจะเป็นตระกูลเดียวของขิง
ไปก่อนแล้ว สองแปดครับ ได้กี่โบ
เป็นรอยช้างที่เดินผ่าน ใช้หลังขูด อาจจะเกิดอาการคันของช้าง มันยางหิเนาะเนี่ยเนาะแสดงว่าโตสูงเติบเลยเนาะมา
ครับ
อันนี้เป็นทางสางยางเนาะหอยมันเนาะ
ครับ
มันเอามาเอาลังมาคูดนะ
ครับ ตัวเป็นสูบ
แสดงว่าใหญ่เนาะ
ครับ
จากหอมงูเห่าเราก็มาถึง หล่นน้อยซึ่งจะออกไป ตรงที่ทำการหล่นแต้ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่นั่นก็คือ หล่นแต้ ซึ่งเป็นหน้าผาด้านทิศตะวันออก ของภูหลวง
มาลงทางมาลงเส้นนี้แหละ
อืม
ถบนี่ครับ
เส้นทางนี้นะ
ครับ
ถ้าถ้าไปปั๊บไปตกน้ำทกน้ำทกมันอยู่ล่างที่ที่ทำการบ่
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นเป็นอย่างทางซ้างบ่
ครับทางช้าง
สางสางที่มันขึ้นมาจากไอ้แถวน้ำคอแถว บนโครงการนั้นมันจะขึ้นมาเนี้ย
ครับ
ขึ้นพานขึ้นไปนี่ก็ไปหอมซางพุ่น
ครับ ถ้ามันโบขึ้นไปห้อมซ้ำก็จะหากินบริเวณไปนี่ครับ
ครับ
ถ้ามันจะขึ้นหลังเขามันก็จะผ่านเส้นนี้
อืม ตรงตรงนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมีอันนั้นบ่มีมีน้ำไหลบ่
ช่วงแรงกับบ่มีน้ำครับ มีเป็นห้วยเล็กๆน้อยๆแล้วครับ
ช่วง อ๋อ ส่วนส่วนมากบ่มีน้ำเนาะ อืม
ศูนย์สองหลนแต้ถึงสอง
ถึงแล้ว
ศูนย์สองหลนแต้บสอง สองหลนแต้ อ้าวโบหกอย่าดำให้ด้วย บอกว่าที่พายุถึง
น้ำทบศูนย์สอง น้ำทบศูนย์สอง หล่นมนซึ่งอดีตเป็น ที่ ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว โดยการรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย แต่ปัจจุบันนี้ได้ปิดทำการลง แล้ววันนี้เราจะเห็นได้ว่า ป้ายหรือเสา จะโดนช้างทำลายเกือบหมด
เขากลับตั้งแต่บอกให้เขาออกมาตั้งแต่สามโมงสิบนาที บอกเขากลับตั้งแต่สามโมงสิบนาที
อันนี้ข้าวตอกหรือสี่เนาะ
ทหารเกียวดิ
อันนี้เขาเอิ้นห้วยน้ำทบเนาะ
ครับผม
อืม
เอาสลิงมัดไว้ด้านคันนี้
โอ้น้ำพัดหนีหมดแล้วครับนะ